ตัณหานั้นๆในจิต เป็นวิมุตติญาณทัศนะ เป็นที่สุดนั่นแหละทุกคนไป จึงจะเรียกขานว่านิโรธแท้หรือนิโรธอริยสัจ ผู้ที่เก่งที่มีปัญญาไว มีอินทรีย์กล้าพละแกร่ง ก็จะอาจบรรลุติดติดกันเร็วรวดประหนึ่งบรรลุเป็นอรหันต์ทีเดียว เช่น พระพาหิยะก็เป็นได้ แต่ก็ต้องจับจิตถูก รู้นามขันธ์รูปขันธ์จริง ปล่อยวางได้ชัดแท้และดับได้อย่างรู้ๆจริงๆ ไม่ใช่ดับมืด ดับบอด ดับไร้สติไร้ปัญญา ต้องดับอย่างรู้เข้าใจอย่างเห็นแจ้ง จากหยาบไปหาละเอียดลึกเข้า ลึกเข้า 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 กระทั่งเกิดผลสุดเป็นอาสวัคยญาณเมื่อใด ก็ได้ชื่อว่าพระอรหันต์แท้ๆของพุทธเมื่อนั้น ใครจะมีอภิญญาใดๆมาเท่าไหร่ มีวิชา เดรัจฉานวิชาต่างๆใดเลิศประเสริฐอยู่แค่ไหนหรือไม่ ไม่สำคัญ อาสวัคยญาณเท่านั้นเป็นสำคัญที่สุดดังนี้ สรุปความ พระอรหันต์แท้ๆแบบพุทธศาสนานั้น มีนิโรธที่เป็นอริยสัจ คือมีการดับในสิ่งที่ควรดับอย่างยิ่งจริงๆ ไม่ใช่ไปดับจิตเล่น กลายเป็นคนไร้ประโยชน์ และแถมถ่วงโลกเป็นภาระแก่โลก ข้อควรทำ จงฝึกหัดทำตนให้เข้าสู่ทางที่เรียกว่า เอกายนะมรรคให้ถูก จับกายจับใจของตนให้ได้ และดับกิเลสตัณหาอุปทานของตนลงให้ได้เองจริงๆ อย่างรู้ๆนี่แหละ แล้วเราจะเข้าใจนิโรธที่เป็นอริยสัจได้ พระพุทธองค์ทรงส่งเสริมอานาปานสติ แต่ไม่ใช่ขาดสติที่เป็นสัมโพชฌงค์ สัมโพชฌงค์ซึ่งแปลว่า ส่วนประกอบที่จะทำให้ตรัสรู้ และต้องไม่ขาดธรรมวิจัย สัมโพชฌงค์ มิใช่ว่าปฏิบัติอานาปานสตินั้น เพื่อฝึกทำนิโรธดับดิ่ง เป็นอภิสัญญานิโรธดังได้กล่าวแจกแจงมาแล้ว จงสังเกตดีๆเถิด แม้คำว่าอานาปานสตินั้น ก็ยังมีคำว่าสติประกอบอยู่ในคำว่าอานาปานะ อันหมายเอาลมหายใจเป็นอุบาย หรือเป็นกสิณในขณะบำเพ็ญ เรียกว่าวายโยกสิณตรงๆได้เลยทีเดียว ดังนั้นถ้าไม่มีสติดับจิตลงไปเสียแล้ว มันจะเป็นอานาปานสติอยู่ได้ยังไงกัน มันก็เป็นอานาปานะนิโรธเท่านั้นเอง ซึ่งแปลว่าการดับลมหายใจเข้าออก และก็มีผู้พยายามอธิบายให้เป็นดังที่แปลนี้จริงๆ เขาจึงยิ่งเป็นผู้ทำอานาปานะนิโรธจริงๆ อันก็ยิ่งไม่ใช่อานาปานสติ ก็จงไตร่ตรองกันให้ดี อานาปานสติที่หมายเอาแต่จะต้องนั่งบำเพ็ญอยู่ในรูปนั่งเพ่งลมหายใจเข้าออกเป็นแบบวายโยกสิณดังกล่าวแล้วนั้น เป็นอุบายโกศลชนิดหนึ่งเท่านั้น ซึ่งมีประกอบการประพฤติธรรมได้ด้วย แต่มิใช่ทางเอกสายเลิศสายเดียว เอกายนะมรรคโดยตรงเหมือนสติปัฏฐานสี่ มันเพียงใช้เป็นบาทฐานเพื่อดำเนินสติปัฏฐานละก็ได้ แต่ถ้าผู้ใดมีอินทรีย์ มีพละเพียงพอ จับสติเป็นสัมผัสจิตถูก ดักอารมณ์ของตนได้ ก็ไม่จำเป็นนักที่จะต้องไปสนใจกับอุบายวิธีปฏิบัติธรรมที่เรียกว่าอานาปานสติแบบวายโยกสิณ หรือแบบจะต้องไปนั่งหลับตา แต่ที่จริงแล้วอานาปานสติอันถูกแท้ทำได้จริงเป็นอัตโนมัติแล้วนั้น ไม่ต้องไปนั่งหลับตา แต่ทำอยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอนได้ และรับรองได้ว่าผู้นั้นจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ทีเดียว ตัวอย่างพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลมีมากมายหลากล้น สำหรับผู้เป็นอรหันตสาวกของพระพุทธองค์ โดยไม่เคยผ่านอานาปานสติ และแถมไม่ต้องเรียนรู้อานาปานสติว่ามันคือยังไงเพื่อเอาไปสอนใครๆด้วย พระพุทธองค์ก็ยังทรงส่งท่านเหล่านั้นออกประกาศพระศาสนา ออกไปเผยแพร่ธรรม เช่น คณะพระอรหันต์60 องค์แรกเป็นต้น ดังนั้นผู้จะฝึกอานาปานสติแบบวายโยกสิณก็จะต้องรู้เป็นเบื้องต้นเสียก่อนว่า ตนใช้อุบายโกศลชนิดนี้ ก็เพื่อจะทำให้จิตของตนสงบระงับได้บ้างเท่านั้น แล้วก็หัดรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรมารมณ์ ตลอดไปจนรู้จักธรรมทั้งปวง สัพเพธัมมา อันเป็นจุดหมายปลายทางแท้ มิใช่ว่าจะมานั่งเล่นลมยุบ ลมพองเป็นวรรคเป็นเวรอยู่ ไม่รู้จักพักจักพอ หรือไปมัวเล่นลมกดเข้า ลมดันออกทั่วร่างกาย จนเลยเถิดไปเล่นลมพุ่งขึ้นสูง พุ่งลงต่ำ เป็นนักอุตุนิยมสรีรวิทยา หรือไม่ก็เป็นโยคีแพทย์ผู้รักษาโรครักษาร่างกายด้วยอำนาจลมอยู่ อย่างนั้นไม่ใช่เลย ซึ่งจะได้พูดกันละเอียดเมื่อถึงจรณะข้อ 12 เรื่องฌาน ตอนนี้ขอพูดถึงความจริง พหุสัจจะที่พึงควรพูดกันให้เข้าใจกันแท้ๆเสียก่อน เหตุผลที่ว่าอภิสัญญานิโรธ หรือการดับสนิททั้งสัญญาทั้งเวทนา หรือการดับสนิทแบบไม่มีสติรู้ชัดนั้น มันไม่ใช่ทางเดินสู่นิพพาน ก็เพราะว่าการดับสนิทในคนตาย คือตายจริงๆก็ตาม หรือการดับสนิทในคนเป็นๆนี่แหละ แต่ทำทีตายก็ตาม ซึ่งเรียกว่าสลบสนิทได้เลยก็มี สลบไม่สนิทก็มี ล้วนแล้วแต่เป็นความดับจริง แต่ไม่ได้ประโยชน์สูงประหยัดสุดอันควรให้แก่ตน และแก่โลกสูงสุดโดยแท้จริงเลย สำหรับคนเป็นๆก็มีการทำให้ไปสู่ความดับนิโรธได้หลายวิธีดังนี้ ชนิดหนึ่งทำตนให้สลบเองแบบสะกดจิตตนเอง หรือที่เรียกว่าฌานแบบหลับตานั่นแหละ นี่คือพวกที่เขานิยมเรียกกันว่าหัดทำสมาบัติ แม้นักสะกดจิตตามแบบวิทยาศาสตร์ก็ต้องเรียกว่าทำสมาบัติเช่นกัน ไม่ยกเว้น และสมาบัติอันเป็นไปเพื่อมรรคเพื่อผลแท้ๆจริงๆ ก็มีอย่างแท้จริง ผู้รู้จริงจึงจะอธิบายถูก ผู้ไม่รู้จริงไม่เป็นจริงในเรื่องของสมาบัติที่แท้ อธิบายผิดๆ แสดงผิดๆ จึงคือการอวดอุตริมนุสธรรมที่ผิดๆ การทำสมาบัตินั้นหมายเอาการทำให้เกิดได้เป็นได้เสมอๆ เนืองๆ หรือแปลเอาความของคำว่าสมาบัติก็คือทำให้เป็นได้เรื่อยๆ จนสำเร็จนั่นเอง ผู้ทำได้ดังกล่าวนั้นก็เป็นผู้มีสมาบัติ ไม่เห็นจะแปลกตรงไหน และการหลับตาเพ่งทำสมาบัติกับการสะกดจิตแบบวิทยาศาสตร์เพื่อให้หลับดับดิ่ง ก็เป็นเรื่องเดียวกันทางเดียวกันด้วย ผิดแผกกันอยู่แต่กรรมวิธีกับบัญญัติต่างๆที่ใช้ประกอบเท่านั้น จุดหมายปลายทางนั้นอันเดียวกันจริงๆ คือเดินทางเข้าไปสู่ฌานหรือ trance ทยาน ซึ่งเป็นคำเดียวกันกับฌาน หรือแม้คำว่าเซนก็ตาม สำเนียงและภาษามันแผกเพี้ยนออกไปตามกาลเทศะเท่านั้นเอง เป็นการรวบรวมพลังงานแห่งจิตให้เข้าไปเป็นหน่วยหนึ่งหน่วยเดียวให้ได้มากที่สุด และพร้อมที่จะสะกดลงให้หยุดหรือนิ่งได้ตามต้องการ นั่นคือการทำความดับให้กับจิต โดยวิธีจับเอาจิตแท้ๆมาดับหรือสะกดไว้ อีกชนิดหนึ่ง ใช้วัตถุระงับประสาทที่เป็นอวัยวะส่วนในของกาย หรือที่เป็นรูปขันธ์ตรงๆ โดยไม่ให้นามขันธ์เข้าไปใช้รูปขันธ์ชั่วคราว แบบที่เรียกว่าวางยาสลบนั่นแหละ นั่นก็เรียกว่าดับสัญญาดับเวทนาให้เกลี้ยงเหมือนกัน แต่เรียกคนละคำกับอสัญญี เพี้ยนไปเป็นวิสัญญีเสียเท่านั้น ซึ่งคำว่าอกับวิ มันต่างก็แปลว่าไม่เหมือนกัน แบบนี้เป็นการปิดกั้นทางเดินของจิต หรือทำลายทางเดินของจิต ไม่ได้ทำที่จิตโดยตรง อีกพวกหนึ่งก็เสพยาเสพติดที่เขาชอบกันนี่เอง พวกนี้ก็เรียกได้ตรงๆว่าทำความดับนิโรธหรือเข้าฌาน อย่าเพิ่งฉงน อย่าเพิ่งปฏิเสธ ฟังก่อน ถ้าฤทธิ์ของยาแรงพอมากพอ คนผู้เสพนี้ก็สลบได้แน่นอน และวิธีการก็เป็นเรื่องตามแบบที่สองนั่นเอง คือปิดกั้นหรือทำลายทางเดินของจิต เป็นการปิดกั้นประสาทจุดต่างๆ หรือคือไล่ตอนจิตมารวมๆกองๆ อยู่เป็นหมู่เดียวชัดๆ แต่ส่วนมากผู้เสพก็มักจะยังไม่ทำแก่ตนจนสลบสนิท หรือทำการปิดกั้นทางเดินของจิตจนจิตต้องหยุดชะงักเสียหมดเป็นความดับ เขาจะทำแก่ตนขนาดเพียงพอดีกับอารมณ์ปล่อยวาง ดับว่างจากทุกข์ทั้งหลายที่ตนมี ทว่าเขาเหล่านั้นไม่รู้จักทุกข์ด้วยปัญญา ด้วยเหตุ โดยเฉพาะเหตุอันมาแต่อวิชชา เนื่องจากความคิดความรู้ที่ไม่ถึงสัจธรรม รู้แต่ว่าพอเสพยานี้เข้าไปตนก็ว่าง โล่ง โปร่ง เบา สบาย ฝันหวานอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ทิ้งอารมณ์ไม่ต้องการอารมณ์หนึ่งไป อันหมายถึงหมดความยึดถือ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับปัญหาต่างๆลงได้ ถ้าประสาทแห่งความรับรู้ส่วนในเหลืออยู่ คือยังไม่ถึงกับอ่อนเปลี้ยง่วงงุนไป แรงของกิเลสตัณหาอุปทานก็จะแสดงบทบาทออกมา จะกลายเป็นผู้ทำอะไรก็ได้ตามแรงของกิเลสตัณหาอุปทานนั้น และทำได้อย่างมากอย่างรุนแรงด้วย ซึ่งบางทีก็มีบางคนน้อมโน้มให้อุปทานจิตยึดไปในทางดีแบบโลกโลกอยู่บ้าง กล่าวคือพอเสพยาเสพติดแล้วจึงจะทำอะไรอะไรไปในทางดีได้บ้าง เหมือนป้อนเชื้อเพลิงแก่เครื่องยนต์ฉะนั้น เช่น ยาขอบนักประพันธ์ไทยคนหนึ่ง ดื่มสุราแล้วเขียนหนังสือเก่ง บางคนสูบบุหรี่ อันคือยาเสพติดประเภทนิโคติกเช่นกัน แล้วทำงานคล่อง บางคนสูบเฮโรอีนสักหน่อยหนึ่ง เรี่ยวแรงมากขึ้นทำงานได้คล่อง จะเป็นไปได้แค่พักหนึ่งเท่านั้น เป็นต้น ซึ่งก็เป็นการทำลายตนทั้งกายและจิตอยู่ดี แต่ส่วนใหญ่จะโน้มน้อมไปในทางเลว มัวสุมลงไปกับกิเลสตัณหา หรือไฟหนักยิ่งขึ้น เช่น พอสูบกัญชา สูบยาฟิน หรือเฮโรอีน หรือแม้แต่ดื่มเหล้าก็ตาม กิจกรรมที่ตามมาก็จะเป็นเรื่องเลวร้าย ตั้งแต่ฆ่าแกงกันได้ง่ายๆ ขึ้นไปจนทำผิดกฎหมาย ทำผิดศีลธรรม วิ่งเข้าหาอบายมุข มัวเกมพิศวาสกัน ตลอดจนแสดงศิลปะอิสระ หรือศิลปะเปลือยออกมา หรืออธิบายชัดๆก็คือ ความปรารถนา ความใคร่อยาก ความชอบ ความรัก ความติดยึดที่มีอยู่ในก้นบึ้งของจิตแห่งตน มันจะแสดงออกมาอย่างไม่มีอะไรกดข่มกันละ ไม่ว่าอารมณ์อันสุนทระทางใด แง่ไหน เงื่อนไหน ใคร่สัมผัสเสียดสีลมไหล แต่ต้องกระโดดเต้น ใคร่ในรส ใคร่ในกลิ่น ใคร่ในรูป ใคร่ในเสียง ทั้งทางเขียน ทางปั้น ทางดนตรีร้องเพลง เฮฮากันออกมา ล้วนเกินกว่าอารมณ์ผู้มีสติสัมปชัญญะธรรมดาไม่แสดง ทั้งมันก็นับเป็นการแสดงท่าแท้ๆแห่งความรู้สึกออกมาได้แจ๋ๆนั่นเอง เรียกว่าแสดงอารมณ์กาม และอารมณ์ในภพที่ตนฝันตนยึดอย่างทั่วถึงต่างๆใดๆออกมา ก็จะทำทั้งนั้น แล้วแต่ความโน้มเอียงของจิตแห่งผู้ใดเป็นอย่างใด ก็แสดงออกอย่างนั้นอย่างนั้น และแท้จริง มันก็เป็นการกระทำซึ่งจะแสดงออกให้เต็มที่ตามที่ตนอยากนั่นแหละ เป็นจิตที่ร่ำร้องด้วยอุปทานกับตัณหา มันจะพยายามเก็บกวาดกอบโกยเอาทุกสิ่งที่เป็นความใคร่อยากทำ มันจะทำ ทำ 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 เพียงเพื่อจะให้เต็ม เต็มเต็มที่ตนอยาก ตนยึด ตนติด เมื่อปฏิกิริยาของจิตถูกดับเสียส่วนหนึ่งจนได้ที่ ที่จริง ส่วนที่ถูกดับนั้นเป็นส่วนดี เป็นสติสัมปชัญญะ เป็นปัญญา เป็นตัวเราปกติที่ดีที่สุด อีกส่วนหนึ่งอันไม่ใช่ตัวตนของเรานี่สิ ถ้ามันไม่ถูกดับไว้ หรือปิดกั้นไว้เสียด้วย มันก็คือตัวผีแท้ๆ แต่มันก็อยู่ในตัวเรา อยู่ในจิตของเราเสียจริงๆ มันเหมือนเป็นเราเสียจริงๆ และมันก็ยึดครองจนเป็นเรานั่นแหละในคน มันทำเอง เป็นเอง เสพเองเสร็จในตัว แถมมันไม่รู้ตัวเสียด้วย มันเป็นอารมณ์ดิบๆ อารมณ์เปลือย หรือกิเลสสดๆ ของสภาพสภาพหนึ่ง อันก็คือจิตที่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ของเรา ซึ่งนับได้ว่าเป็นจิตที่สิ้นสติ จิตที่สมปฤดี และแน่ๆ ไม่ใช่ความฉลาดเลย แต่มันก็กำลังเสพแน่ๆ ดังนั้นความรู้สึกของผู้เสพที่กำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ มันก็คือ sense ที่แท้จริงมันคือ senselessly หรือ senselessness หรือ zen zen หรือทยาน หรือ trance และหรือฌานนั่นเอง